สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 7 เมษายน 2560 นะคะ วันนี้นะคะข่าวล่าสุดเนี่ยก็คงจะเป็นประเด็นในเรื่องของการที่นายโดนัลด์ทรัมป์นะคะประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยประกาศโจมตีในส่วนของซีเรียหลังจากเหตุระเบิดแก๊สพิษนะคะในช่วงวันที่เราหยุดไปนะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 70 คนนะคะในซีเรีย ก็ติดตามในส่วนของสถานการณ์ความขัดแย้งนะคะทางการเมืองนะคะแล้วก็ในส่วนของการประชุมระหว่างประธานาธิบดีสหรัฐกับจีนนะคะในวันนี้เนี่ยจะมีประเด็นในเรื่องของการค้าแล้วก็ในเรื่องของเกาหลีเหนือออกมาอย่างไรบ้างนะคะความไม่แน่นอนดังกล่าวเนี่ยเป็นแรงหนุนต่อ ในส่วนของสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะอย่างส่วนของทองคำมีการดีดตัวขึ้นค่อนข้างแรงนะคะในช่วงเช้านี้เนี่ย ขึ้นมาใกล้ๆระดับ 1,260 เหรียญต่อออนซ์นะคะก็มีโอกาสที่จะเห็นการแกว่งตัวขึ้นต่อในระยะสั้นนะคะรับความไม่แน่นอน หรือว่าความขัดแย้งทางการเมืองนะคะแล้วก็ในส่วนของความกังวลในเรื่องของ ภาพของเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐในคืนนี้นะคะก็คงต้องจับตาดูว่าจะออกมาดีหรือแย่กว่าที่คาดนะคะจากที่คาดการณ์ว่าจะปรับตัว เพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงจากเดือน มีนาเดือนกุมภาพันธ์นะคะสำหรับตัวเลขการจ้างงาน นอกภาคเกษตรนะคะ ก็มองกรอบการเคลื่อนไหวทองคำนะคะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบระดับ 1,268 เหรียญนะคะในเบื้องต้น กลยุทธ์การลงทุนก็แนะนำลองนะคะ รอเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ GFJ 17 ที่ 27,000 หรือว่าต่ำกว่าเป้าหมายทำกำไร 28,550 นะคะแต่ขาดทุนต่ำกว่าจุดเปิด 70 บาทนะคะ ส่วน USD Future นะคะก็เห็นในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเทียบบาทนะคะในช่วงเช้านี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าอิงทางบวกขึ้นชัดเจนนะคะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 34.66 นะคะ ในส่วนกลยุทธ์การลงทุนนะคะ short เดิมปิดไปที่ ATO กลับมาเปิด long ที่ 34.60 นะคะหรือว่าต่ำกว่าเป้าหมายทำกำไร 34.7 แต่ขาดทุนต่ำกว่าจุดเปิด 0.04 ค่ะ กลับมาที่ Safety Index Future นะคะมองว่าประเด็นภายนอกเองเนี่ย ในส่วนของ ประเด็นเรื่องของเฟดเนี่ยมีเข้ามาใหม่เหมือนกันในเรื่องของรายงานการประชุม เฟดรอบล่าสุดเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่เฟดบางคนเนี่ย ให้ความเห็นในเรื่องของการสนับสนุนการปรับลดงบดุลบัญชีของสหรัฐนะคะก็น่าจะเป็นประเด็นที่กลับมาสนใจอีกครั้งในระยะกลางในช่วงสั้นๆเนี่ยคิดว่า ในเรื่องของการโจมตีซีเรียแล้วก็การหารือของผู้นำสหรัฐแล้วก็จีนเนี่ยรวมถึงตัวเลขแรงงานสหรัฐน่าจะเป็นประเด็นหลักที่จับตาดูนะคะส่วนการ XD ของ Intouch แล้วก็ KBank ในวันนี้เนี่ยค่ากระทบ Safety ประมาณ 1.37 จุดนะคะ ก็กลยุทธ์การลงทุนนะคะเราเปิดลองที่ 991 นะคะถ้าไม่หลุดลงไปเป้าหมายทำกำไร 999 นะคะแต่ขาดทุนต่ำกว่าจุดเข้า 4 จุด ส่วน ตัว B-Land นะคะ M17 ก็ลองไว้ 1.89 ยังให้ถือรอทำกำไร 1.95 นะคะ ส่วน การตัดขาดทุนนะคะ ถ้าหลุดระดับ 1.85 ก็ให้ปิดสถานะออกไปค่ะ สำหรับ Block Trade Corner นะคะ ยังแนะนำตัวเดิมก็คือบ้านปูนะคะ ลองส่วน Jazz ก็ลองเช่นเดียวกันนะคะ บ้านปูต้าน 21 21.5 นะคะ Jazz 9 แล้วก็ 9.20 บาทค่ะ สวัสดีค่ะ